มีคำสั่งต่อมาเนี่ยนะครับเป็นการยกระดับนะฮะสั่งห้ามชุมนุมนะครับในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะฮะมีการประกาศห้ามชุมนุมห้ามมั่วสุมในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับในหกจังหวัดนะฮะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับเผยแพร่นะครับประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวความมั่นคงนะครับเรื่องของการห้ามชุมนุมห้ามทำกิจกรรมการมั่วสุมต่างๆนะฮะที่สุ่มเสี่ยงก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด
อ๋อ
สิบเก้า นะครับก็ลงนามโดยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะที่เกี่ยวความมั่นคง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับหลักๆก็คือห้ามไม่ให้มีการมั่วสุมในลักษณะในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
อ้อ
แล้วก็ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคนะครับ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานนะครับหรือเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นสถานที่กักกันโรคคือต้องขออนุญาตนะฮะถ้าท่านจะทำกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับ
อ๋อ
กิจกรรมในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยนะฮะให้ประชาชนเนี่ยงดจัดกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นการสังสรรค์การจัดเลี้ยงงานรื่นเริง เว้นแต่เป็นการจัดการงานพิธีการตามประเพณีนิยมนะฮะที่ได้กำหนดเตรียมการไว้ก่อนแล้วก็ขออนุญาตให้ถูกต้องและทำให้เหมาะสมตามมาตรการป้องกันโรคนะฮะที่กำหนดไว้นะครับ มาตรการอื่นๆเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการห้ามห้ามจัดการชุมนุมห้ามทำกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันมากกว่าห้าคน อย่างที่บอกยกเว้นได้รับอนุญาตนะครับ
ค่ะ
ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะฮะเช่นเดียวกันเว้นแต่ได้ได้รับการอนุญาตนะครับ
อืม ก็ต้องขออนุญาตเป็นราย ๆ ไปแหละนะคะ
ใช่ใช่นี่ก็เป็นมาตรการที่เพิ่งประกาศออกมานะครับ